สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆมาซื้อเครื่องตีวิปครีมนะคะ มีหลายคนถามเข้ามาบ่อยๆเลือกเครื่องตีวิปครีมแบบไหนดี ก็คือถ้าเกิดเป็นเครื่อง สองสามร้อย Shopee Lazada พวกนั้นก็ใช้ได้นะคะ แต่ลี่มองว่าในระยะยาวมันไม่คุ้ม เนื่องจากว่าตีไปสักพักเนี่ยค่าพลังงานมันจะตกนะคะ คือแรงมันจะแผ่วลงวิปครีมก็อาจจะฟูได้ไม่เท่าที่เราต้องการนะคะ เนื่องจากว่าแรงมันแผ่วลงเนาะส่วนยี่ห้อที่ลี่ชอบใช้ก็ถือว่าราคาไม่ได้แรงมากนะคะ อยู่ที่ประมาณร้อยปลายๆเนาะ เพราะว่ามันจะมีจัดโปรโมชั่นอย่างวันนี้ลี่เช็คราคาแล้วก่อนที่จะมาก็คืออยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ แต่ว่ายี่ห้อนี้บางครั้งใน Shopee เขาก็ขายอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แผนกเครื่องครัวแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ให้มาดูเครื่องปั่นก่อน สำหรับเครื่องปั่นที่ลี่ใช้ทำในคลิปประจำก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Philips หกร้อย วัตต์ค่ะ ติด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่จริงๆ ตอนไปซื้ออะรู้สึกว่าจะแค่ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย เองนะ และยิ่งช่วงจัดโปรโมชั่นเนี่ยจะเหลือแค่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบ เองค่ะ คือปีนึงเนี่ยเขาจะจัดโปรประมาณ หนึ่ง ครั้งหรือ สอง ครั้งนะคะ เราก็สามารถเข้าไปเช็คราคาเป็นระยะระยะได้ที่พวกห้างสรรพสินค้าชั้นนำอย่าง Big C อะไรแบบนี้ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นี่ถือว่าราคาสูงเกินไปนะคะลี่ไม่เคยซื้อในราคานี้เลยค่ะ อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ค่ะ Electrolux เหมือนกันนะคะ ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้สำหรับคนที่แบบใช้ตีเป็นประจำก็คือขายวิปดีมาก ขายวิปตลอดแนะนำว่าให้ใช้แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้แบบมือถืออะมือถือก็คือที่ลี่ตีบ่อยๆอะถ้าใช้เครื่องตีตัวนั้นมันจะเมื่อยมือนิดนึง ถ้าใครที่แบบขายวิปดีมาก วันหนึ่งอะ Dreamy หมดถุงเลยอะไรอย่างงี้ก็แนะนำให้ใช้เครื่องใหญ่ไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ แต่เครื่องที่เราใช้วันนี้ก็คือตัวนี้ นี่ค่ะลดราคาเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ จริงๆด้วยตามเว็บที่เช็คมาเป็น Electrolux นะคะ คือก้านอะเขาจะมีมาให้เราอะสองหัว อันนี้เป็นแบบนี้คู่หนึ่งแล้วก็เป็นแบบเกลียวๆอย่างเงี้ยคู่หนึ่งก็คือเราจะได้ก้านตีมา สองคู่นะคะ สรุปเป็นสี่อัน หรือถ้าใครจะไปซื้อในพวก Shopee Lazada ก็มีนะคะ แบบว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ แปดร้อยเก้าสิบ รุ่นนี้เลย รุ่นที่ลี่ให้ดูเมื่อกี้ แต่สำหรับลี่อะถ้าเกิดเป็นพวกที่ต้องใช้มอเตอร์ หรือใช้กลไกในการทำงานพวกนี้ลี่จะชอบมาซื้อเองมากกว่า พวกเครื่องอุปกรณ์ต่างๆนะคะ หรือว่าถ้าเกิดร้านไหนขายเราก็จะนัดรับไปรับด้วยตัวเองดีกว่า เพราะลี่รู้สึกว่ามันสามารถ test ได้ แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรมันเคลมได้ เหมือนอันนี้มันก็จะมีรับประกันเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นพวกแก้วถ้วยตวงหรือช้อน อะไรก็ตามที่อุปกรณ์แบบเล็กๆน้อยๆลี่จะชอบสั่งในออนไลน์มากกว่า เพราะว่ามันถูกกว่า <laughs> อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการเลือกของส่วนตัวแล้วแต่นะคะ ทุกคนก็ชอบแบบไหนก็ไปปรับใช้แบบนั้นเลย เรียบร้อยแล้ว
อ่ะอ่ะยังไม่หมดนะคะ เราต้องไปซื้ออุปกรณ์ที่เหลือต่อค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่หน้าร้านอึ้งเล้งอุบลนะคะ เป็นร้านขายอุปกรณ์ชาไข่มุกแล้วก็เบเกอรี่ที่ถูกที่สุดในอุบลค่ะ ซึ่งเขาจะมีสองสาขา แต่ว่าสาขาเนี้ยจะมีของเยอะกว่าค่ะ ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอก็ง่ายๆ search คำว่าอุบลโอชาก็ได้ค่ะ เพราะว่าสองร้านนี้เขาตั้งอยู่ติดกันขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ อุบลโอชาเนี่ยเป็นร้านต้มเลือดหมูที่อร่อยมากๆเลยค่ะ คือแบบเครื่องจัดเต็มเน้นๆเลยนะคะ มาทีไรอาจจะต้องแวะกินร้านนี้ แต่ว่าวันนี้กินไม่ได้เพราะวันนี้กินเจไง แต่ว่าเป็นร้านเด็ดขึ้นชื่อร้านเก่าแก่ของเมืองอุบลเลยค่ะ ไปต่อกันที่อุปกรณ์เรานะคะ ถุงบีบวิปครีมนะคะไซส์ L ค่ะ หนึ่งแพ็คเนี่ยจะมี หนึ่งร้อย ใบ หรือถ้าใครจะลองก่อนเนี่ยซื้อแพ็คเล็กก็ได้ค่ะ เขาจะมีแบ่งขาย สิบ ใบต่อ หนึ่งแพ็คนะคะ หรือใครหาซื้อไม่ได้ที่แมคโครก็ได้ค่ะ มีถุงบีบเนยอยู่ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพายซิลิโคนค่ะ มีหลายไซส์หลายราคานะคะ ที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็นอันใหญ่ที่สุดในร้านนะ อันละ หกสิบห้า บาทค่ะ ซึ่งแนะนำให้เป็นซิลิโคน ไม่แนะนำให้ใช้พายไม้ เพราะว่ามันจะขึ้นรานะคะ เวลานานๆไป นี่ค่ะ เราก็เลือกสีฟ้ามานะคะ ชอบสีฟ้า ต่อมาค่ะกะละมังสแตนเลสนะคะ ลี่ก็จะเลือกไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เอส เอส บี สามร้อย ราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ แนะนำให้ใช้ขนาดใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาเราตีวิปครีมเนี่ยมันจะค่อนข้างกระเด็นเยอะค่ะ ไซส์ เอส เอส บี สามร้อย ราคา หนึ่งร้อย บาท พามาดูถุงใส่วิปแบบซิลิโคนนะคะ อันนี้จะใช้ซ้ำได้ค่ะ แล้วก็มีแบบผ้าด้วย แต่ลี่ชอบใช้แบบพลาสติกมากกว่านะคะ คือใช้แล้วทิ้งเลย เพราะว่าวิปครีมเนี่ยมันค่อนข้างจะมัน เวลาที่เราล้างอะมันจะค่อนข้างล้างยากค่ะ อันนี้แล้วแต่ความถนัดนะคะ หัวบีบวิปครีมค่ะ โอ้โห มีแบบหลายไซส์มากๆเลยนะ สำหรับทำเค้กเบเกอรี่ด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดเราจะใช้สำหรับบีบวิปครีมใส่น้ำเฉยๆเนี่ย แนะนำว่าให้เป็นไซส์ใหญ่ หนึ่ง เอ็ม ไซส์ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้หรือถ้าเกิดใครรู้สึกว่าอยากได้ใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ไซส์จัมโบ้ไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะเทียบให้เห็นชัดๆนะคะ อันนี้ก็คือไซส์จัมโบ้นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงกลางจอ ส่วนด้านข้างจะเป็นไซส์ใหญ่หัว หนึ่ง เอ็ม ลี่จะชอบลายหยักแบบนี้นะคะ เวลาบีบออกมาแล้วรู้สึกสวยดี ส่วนลายเนี่ยแล้วแต่ความชอบเลย
แล้วส่วนวิธีการทำเนี่ยเดี๋ยวลี่จะไปทำให้ในคลิปถัดไปโดยละเอียดนะคะ ก็จะมีทั้งการตีวิปปิ้งครีมแล้วก็วิปชีสด้วย บางคนก็ชอบวิปชีสเนาะมันๆเค็มๆ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันในคลิปถัดไปค่ะ ต้องรอหมดเจก่อนนะถึงจะตีให้ดูได้ บ๊ายบายค่ะ